ครู่ใจเย็นๆสวัสดี
สวัสดีครับยายนางสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับยายนางครับ
ครับผม
อืม
วันนี้เมื่อนี้กลับมาอยู่กับยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าเอาไว้ง่ายว่าปรมาจารย์ด้านเลขวิ่งวันต่อไปยังบ่ผิดจังหวัด
ครับผม
อ่าว่าเพื่อนในส่วนเลขวิ่งนี่ค่ะจับคู่กับมีผิดมีถือกงวดวังหนึ่งก็คือห้วยกะทิเว้าไปแล้วนี่ที่หาว่าคุยเกียบถือก
อย่าเถียงนะครับนะ <laughs> ครับผม
<laughs> ว่าวังหนึ่งนี่เกียบถือก
ครับ
ยายนางก็ได้แต่สัญญาณภาพอาจสิบ่ค่อยชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าอ่าหน้ายายนางเพิ่นก็อยู่กลางโคกพี่เนาะ
บ่มีไฟ
แอดก็มา
บ่มีไฟ
ฮะ
อืม
บ่มีไฟมีแต่แสงอับ
โอ้
อีหยัง
พลังงานแสงอาทิตย์บ่แม่
เออเอองานแสงอาทิตย์
อ๋อ
อืมงวดวังหนึงนี่เสียดายแต่ว่าคันผู้เอาเป็นกะทิคือเก่าล่ะมันตัวไหนล่ะกับแม่ให้เจ็ด
มันพาหมากมันพาหมาก
แม่ให้มาตัวไหนก่อนเหรอ
สองเจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดสอง
เออสามเจ็ดสองคันผู้เอาเป็นกะสิได้คือเก่าหวะเนาะ
พาหมากพาหมาก
แม่น
อืม
โควิดเอาเนาะ
อืม
แต่เมื่อนี้ปู่อินดำสิมาส่งเอาเพิ่นบนไว้เก้างวดนี่มาส่งเอาอยู่อ่า
วัดดงนาเพื่อน
วัดดงนะเพื่อนเดี๋ยวมื้อนี้สิมีการไล่สดทางเพจให้พ่อพี่น้องได้เบิ่ง
เอางวดว่างหันเพิ่นใหายมาตัวใดเพิ่น
ครับผม
งวดว่างหันน่ะเพิ่นให้หกสอง
อืม
แต่ว่ามาอยู่ดงนะเพื่อนนี่เพิ่นให้ตัวใดผู้นี่
ครับอืม
เอาคือว่าตัวนั้น
เพิ่นให้ตัวใดแต่แต่ว่าเอาง่ายๆว่าเลขบ่เข้าแต่แต่ว่าเพิ่นบนเก้างวดเข้าแล้วสองหลุดหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็สิมาเบิ่งมื้อนี้เพิ่นเพิ่นกำลังเดินทางมากำลังสิฮอดดงนะเพื่อนแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวผมสิไปถ่ายทำคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ เอฟ ซี แฟนเพจแล้วก็ทั้งช่อง YouTube นี่แหละ
ข่อยก็สิเปิดอันนี้ที่บ้านเปิดเน็ตที่บ้าน
อืม เปิดเน็ต
อืม
เปิดเน็ตแนวใด
ข่อยสิเปิดเน็ตอันของข่อยนี่นะ
โอ้โอ้สิเปิดตำราแล้วกินข้าวเที่ยงไหมล่ะแม่
เออ กินแล้ว
บ่
เออ
หากินแล้วก็
กินแล้วเนาะสวยป่านนี้
ว่าไง ฝันนี่หยังจักเทียบ่ตั้งแต่เฮาปล่อยมานี่บ่ฝันเลย
บ่ฝันยังว่ามันเฒ่ามันว่าบ่ฝันยังว่า
เอ้ากันเฒ่ามาบ่ฝันโลดบ่โอ้ข่อยมาบ่ข่อยมาบ่อยากเฒ่าแต่อย่าเฒ่าเด้อข่อยนี่
แม่น อย่าเฒ่าเด้อก็ยังว่าเฒ่ามาแล้วฮอดบ่ฝัน
เออ เออห้ามฝันเด็ดขาดข่อยนี่เอาว่าห้ามเฒ่าเด็ดขาดเออเอา
แม่นแม่นแม่น
นะ
เอาบัดนี้เอา
เออย่านั่งถือเนี่ย
เอาบัดนี้เห็นหุงบ่น่ะเออเอาขึ้นสูงขึ้น
อันนี้อันนี้แม่นหยังนี่
ขึ้นสูงเลยเนี่ย
ต่ำเนี่ย เอา
โอ
เออ้
ยเห็นบ่เนาะบัดนี้เบิ่งเด้อแม่เด้อเอาเอาไว้นี่ล่ะเออ
เอา
เออ
เออถือไว้จ่อๆจังซี่ล่ะแม่
เห็นบ่ เห็นบ่
อ่า
เห็นเห็นเห็นเอาขึ้นสูงกว่านี้แน่แห้งดี
อืม
เออนี่
โอ้เน็ตบดีซะ
อันอันนี้คือชุดเฮาเอาแล้วมั้ยชุดนี้คือชุดเฮาที่ทำงานแล้ว
อืม แม่นทำงานแล้วบาดนี้นั่นว่าบนตู้วงกลมมันล่ะ
เอาบัดนี้ให้ เอฟ ซี เบิ่งจังหน่อยจังก่อนโอ้กันคันที่ไทยลงทางใต้ก็บ่เห็นหน้ายายนางเห็นแต่แขวไว้แล้วก็ได้
เอาก็ก็อย่าเบิ่งตัวก็ถ้าเบิ่งแต่หน้าเอาตัวอัน
เออ เออ บ่แม่น
เออจะ
นี้ก็ตั้งหากตัว
เออเออเออ
เออจับจับนิ่งๆนะยายเด้อเออ
เอาจับนิ่งๆครับเอาพ่อพี่น้องครับยายนางก็ฟันให้แล้วสำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้าเอองวดนี้นี่ถ้าเลขเขางวดนี้ยายนางสิเว้าภาษาอังกฤษเลยงวดนี้ เพราะว่ายายนางนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษอยู่บ่ธรรมดาวันต่อไปเคยไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
เป็นครู่สอน
เอาเลข เลขวันนี้ให้สามหางเลยบ่
จ้า
วันนี้ก็ส่งหลายหางกว่าเก่าสามตัว
เอา สามตัวจังไหนสิหลายหางล่ะก็สามเท่านั้นล่ะ
งวดกันคือบ่ปล่อยหลายหางปานนี้สามตัว
ห่วยอันนี้ของแนวเจ้าของมักเนาะ
โอ
สิซื้อ้ลอตเตอรี่ผู้นี้ข่อยผู้น่ะข่อยเขียนไว้พร้อม
อื
แม่นบ่
อืม
ม
งวด ข่อยเขียนไว้พร้อมผู้นี้งวดนี้
โอ้
เจ้าสิว่าจังได
บ่
นี่นี่ข่อยเขียนไว้
ท่านได้ไปเบิ่งไปแล้วลอตเตอรี่แม่
บ่บ่อัน มันบ่ยากดอกคนขายน้ำแข็ง
อ่า
ข่อยฝากเงินแล้วไปซื้อรถบรรลุงพุ่น
โอ้ซื้อลอตเตอรี่แล้วติ
อืม ซื้อบ้านดุงพุ่น
มานี่คันซื้อลอตเตอรี่นี่ เฮาสิเน้นตัวใดบัดเอาคันสมมุติซื้อลอตเตอรี่
สมมุติว่า
คันมันหลายตัวปานนี้ก็สวัสดีครับต้นตัวคือหลายตัวถึงงวดนี้เอา
เออขั้น <laughs> เอาแต่ว่าเจ้าเจ้าเสียเอา เลขติดหนึ่งนะบอก
ครับผม
อันเลขติดหนึ่งก็เอา สาม หกหนึ่ง
เลขติดหนึ่งสามหกหนึ่งเลย
อืมสาม
หมายถึงสามตัวเนาะแม่เนาะ
เออหมายถึงสามตัว
อ้าว
สามหกหนึ่งก็มีสิมีอีกเงินตัวหนึ่งอยู่ตัว นี่เด้สองหกหนึ่งนี่เด้สองหาง
ครับ สองหกหนึ่งกับสามหกหนึ่งพ่อพี่น้องเห็นชัดเจนหมดแล้วครับสัญญาณเน็ตอาจสิบ่ใครดีอาจสิบ่ชัดเจนปานใดแต่ว่าก็
แมน
อ่าครับพ่อแคปจอได้ก็แคปไว้เด้อครับเด้อ ครับคุณยายนางบ่แต่ว่าหังสำหรับงวดนี้นี่ให้ว่า มาหายายนางก็ตรงกันนี่แล้วเห็นบ่สามหก สามหกเห็นบ่
ครับผม
สามหกมาอีกแล้ว
<coughs> มาอีกแล้ว
ไปทั้งอ่าอาจารย์ไข่เม็ดเดียวก็สามหกอีก
เอา
ครับอืม
ไปหลายไข่ก็สามหกให้ว่าสามหกมาแรงงวดนี่
โอ
ครับ
เนาะ
้ ตี
เอฟ ซี เพิ่นไปลงทุนไว้แล้วผู้มักสามหก
อืม
อาจารย์ไข่เราก็ฝันเด้
อืม
มาตรงกันพอดีได้ไหม
ครับ
ฝันฝันว่าจังไหนหันเพิ่น
ฝันว่าเข้าเจ้าเอาไข่มาให้สามสิบหกหน่วยขึ้นแรกนะฝันว่าผู้ชายเอาไข่มาให้สามสิบหกหน่วย
อืม
อ่าอาจารย์ไข่น่ะ
เออ
ขึ้นที่สองมาฝันว่ามียิ่งมาสามคนเอาไข่มาสามสิบหกหน่วยคือเอามาถวาย
ครับโอ
ว่าสั่น
อืมมันมันก็เข้าทั้งสี่ทั้งหารตัวนายเลขหลักร้อยนะ
้
หันตัว
เท่าดิ
แมนครับแมน
ลักร้อยนี่เพิ่นจักเพิ่นเอาตัวใดใส่อันนี้ก็บ่มันยังบ่ชัดเจนปานใด
เอาผู้หญิงมานั่นเด้ก็
สี่บ่เหรอ
สี่ผู้ชายมากก็เป็นหานี่หลักร้อย
สี่สามหกรถบ่เหรอ
แมน
สี่สามหกกับห้าสามหกรถบ่เหรอ
อืมตัว
อืม
มันก็มีขอคิดแปลงสั่นแล้วก็จังว่าอยากถามกันตัวหมู่เฮามามาอยู่สีโดนๆแน่มาบาดได้ก็แล่นหนีแล่นหนีมัน
โอ้บ่บ่ฟ้าวปานใดดอกงวดนี้ก็ที่เว้ากันโดนๆอยู่งวดนี้ก็ได้
อืม อันนั้นแม่ว่าน่ะมาย่ามไหนก็ให้ได้เว้ากันปรึกษากันแน่ว่าซั่น บ่ได้ปรึกจักเที่ยวัน
โอ้ยเลขทั้งปูยศมาไปบ่นี่แม่
บ่เอาเลขปู่ยศเข้าสองสองเก้าหนึ่งรีบงวดที่แล้ว
ฮะ
เราโทรมาโทรศัพท์เสีย
เข้าบ่หั่น
เข้าว่อนสองเก่านะมันก็บอนตัวเนาะเข้าสองตัวเดียว
สอง สองเก้ามันจะไปเข้าจังได
ตัวมันก็เข้าสองตัวเดียวตัว
อืม
งวดนี้พันมาใกล้ๆมือพุ่น
แต่ แต่ว่าเลขวิ่งเราไข่เติบอยู่ที่เมาแล้วก็ได้
อืมแมนแมน
แต่ว่าก็ยังเป็นร่องย่ายนางอยู่เพราะว่าย่ายนางนี่เลขวิ่งยังบ่เคยพลาดเด้
ครับผม
เลขเราคำนวณเอาเนาะ
อืม อืม
เลขเข้ามันอันล็อกเอาเฮาเฮาเฮ็ดเอา
อ่า อืมเฮ็ด
ปูเราคำนวณดิ
ครับ
นับนับหนึ่งสองสามไปลงเอาดิปูเราเฮ็ด
อืมเฮ็ดตามล็อกรถติ
แต่แม่เฮ็ดบ่เป็นเออเฮ็ดตามหลักจังซั่นเฮ็ดแม่เฮ็ดบ่เป็น
โอ
แม่เฮ็ดตามหลักของแม่คือคำนวณออกมาจกออกมาจังหมู่เจ้าเห็นน่ะจังซั่นน่ะ
้ ครับผม
ของแม่
ส่วนสิได้มาเนาะ
แม่น
โอ้งวดนี้เพราะฉะนั้นก็ให้แนมเบิ่งดีๆครับพ่อพี่น้อง
หกน่ะหกน่ะมาแท้หกน่ะ
อืม แคปจอไว้
แคปจอไว้แล้วอย่าลืม
อืม อย่าลืม
<laughs>
เอาไปวิเคราะห์เอาไปพินิจพิจารณาก่อนสิลงทุนซะแล้วล่ะ
โอ้ยเด็กใจนั่งบ่นี่ตีโอ้ยลืมว่าซั่นอย่าว่า
ครับ
แล้วเท่านี้แล้วว่างดินี่
ไว้อย่าว่าว่างยังบ่ปวดแขนนี่สิ
เข้าไป
ว่าปวดแขนบ่ยาย
ว่างเฮ็ดหยังเร็วแต่
ว่างนี่เหนียวจัง
ที่ปวดแขนนี่นี่ปวด
เออ
โอ้ยาย
อย่าฟ้าว่าง เอฟ ซี เขาว่าเบิ่งใหม่เพิ่นก็อยากเห็นอยู่เนาะ
อืม
อืม
สิว่างจังไหนเนาะมาบังคับผู้เฒ่าถือให้ปวดแขนคักๆกันน่ะ
แม่ว่าให้เอาอันเขี้ยยันเขี้ยของห่อมาหาเนี่ยสึกก็บ่ได้จักเที่ย
โอ้ยเขี้ยของห่อลืมตัวละแม่โอ้ยอยู่วัดอันนั้นจะแม่นหลายเด้อเอามาฝากเราเด้อเด้อ เออตัดมาโลด
ตัด
รอบหน้าก็
ตัดใส่ถุงปุ๋ยมาแล้ว
สิเอามาหยังก็สิเอาหลายบ่
เอาหลายมันมีเท่าไรเอาหมด
บ่
อืมที่มาตัดตากแดด
อืม สิเอามาเฮ็ดหยังหั่นนี่เขี้ยของห่อน่ะ
เอามานี่ก็สิไปป่นใส่น้ำผึ้งป่นใส่บักขามเปียกนะเนาะ
โอ้มันเป็นอายายุวัฒนะบ่แม่โอ้ยคักแล้วซั่น
แมน อันนี้สูตรของหลวงปู่จรัญพุ่นเด้อ
บ่
เออเพิ่นให้มา
มาผสมหยังแน่แม่ยานี่
มีน้ำผึ้งมีบักขามเปียกมีเกียร์
น้ำเพิงมะขามเปียกเกลือ
เออ
แล้วก็เคี่ยวข้าวห่อ
เออ
ว่ามันสิรสชาติจังไหนมันแก่หยังแน่แก่
ห่วยอย่าอายุวัฒนะนอแก้ได้เบิดสุยางไตไหวไตเว้ยอีหยังได้หมด
โอ้ย
ยังว่าแม่อยากได้ตัวบอกย่ามไหนก็บ่ได้จักเที่ย
เดี๋ยวสิเอามาฝากหรอกจะมันมันหลายแค่ข้าวห่อน่ะ
เอฟซีก็บอกว่าเดี๋ยว เอฟ ซี ก็บอกว่าอันตากแห้งไว้แล้วเด้อแม่เขี้ยก็ข้อเดี๋ยวหนูส่งน้ำผึ้งไปให้อยู่
นั่นมัน เอฟ ซี ก็ได้
อืม
คือได้ใจแต่ เอฟ ซี ก็ได้เนาะ
ทารี ข้าเจ้าโอ้ยว่าแต่แจ้งมาโทรศัพท์ข่อยเออเลยเดี๋ยวนี้นะสิได้ซื้อเครื่องใหม่เดี๋ยวนี้
อืม ครับผมเอ้าวันวันนี้สิเว้าสู่ฟัง
เนาะ
อืม
วันนี้ก็ได้ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้า
ครับ
บนเด่นไปที่หกรองไปที่สองซึ่งเลขเลขวิ่งเนี่ยห้ามพลาด
ครับ
เลขเด่นเล่าเนี่ย จับตามองให้ดีๆยายนางบ่เคยพลาด
ครับผม ครับ
อันในส่วนจับคู่สามตัวบนมีสองหกหนึ่งสามหกหนึ่งแล้วก็แปดหกหนึ่งเอ้าว่าถิ่มหกหนึ่งเลยตัวนี้
บ่ทิมเลย
บ่ล่ะยังว่า
เนาะ
ตัวนี้เขาหายมาแล้วว่ามันอยู่หลักหน่วย
เอ
หนึ่งน่ะอยู่หลักหน่วยเข้าใจบ่
อ มันสิโดดไปหากันคือจังหวัดวังหนึ่งหันว่าละสองกับหนึ่ง
จักมองนี่จัก
เนี่ยเห็นว่าจังสองหกหนึ่งนี่สองกับหนึ่งสิโดดไปหากันบ่
จังว่า
สามหกหนึ่งนี่สามกับหนึ่งสิโดดไปหากันบ่คือหวัดวังหนึ่งบ่ล่ะเหรอ
อืมเอาลองลองพิจารณาเอา
ครับผม
เนาะ
ลองพิจารณาเอาเนาะ
อืม หมู่เจ้า
อืม
เอาบานนี้เฮากา มาเบิ่งในส่วนเลขสองตัวซึ่งมีหกหนึ่งปิดตัวเน้นอ่า เลขสองตัวบนนี่ยายนางก็ให้หกสี่ หกเก้าแล้วก็หกหกบุ้ยมีเลขเบิ้ลพร้อมบ่แม่งวดนี่
อืม มีพร้อม
หกหกมีหกหก้
โอ เป็นไดคือมักเลขเบิ้ลนั้นเป็นได
ห่วยมันออกมาในที่เฮาเฮ็ดแหมมันมีเบิ่นมันมีเบิ่นทั้งสองหลัก
โอ
อืม
มีซีซีพร้อมซะดิแต่ว่าบ่เอาตัดตัดตัดซีออกเอาแต่หก
้ ครับผม มา
อืม สี่สี่หกหกวันแน่ว่าซั่น
อืม
บ่มาหรอกที่สี่สี่ต้องมาเป็นสี่หกกันมา
ครับ
ครับ
แม่ว่า
แต่ว่าเว้าแล้วโดยส่วนมากเลขยายนางก็สิเข้าแต่ชุดบนนี่
จบ
อืม
เข้าสามพวกสามตัวนี่เข้าดีดีดิ
ครับผม
สามตัวจังสิมาจับคู่สามตัวจังสิเข้าดีดีแต่ว่าว่าเพิ่นว่าเลขเราเข้าทุกวันละแต่ว่าเฮาเอาบ่เป็น
ครับ
แม่น
ลางเที่ยเฮาบ่ตัดหกประตูลางคนเพิ่นพันได้อยู่ซะนะ
เอาได้นะเนาะผู้เพิ่นเก่งเนาะ
ครับ
เออผู้เพิ่น
แมน
ผู้ผู้ผู้เฮาให้ส่องทางไปแล้วแม่นบ่เพิ่นว่าเอาจังซั่นจังซี่ตัวเพิ่นก็เฮ็ดเอาแม่นบ่
ได้เพิ่นก็ได้แซวซะ ครับ ครับผม
ครับ
แม่ก็บอกว่าแม่บ่แพงวีซ่าน่ะคันว่ามันสิมาตัวใดก็เสียบกลางเอาเด้อเห็นบ่งวดใดก็งวดใดก็สวดเสียบตะกลาง
ครับ
ครับ
ครับผม
สาม สามแปดวันเอาศูนย์มาใส่เสยอยู่
ครับผม
เนาะ
อื
<laughs>
ม
เอา
ห้าห้าเก้าสามมันเป็นห้าเก้าเก้าสี่เสยอยู่อัน
นั่น
เออ
คอยก็อุก
เห็นว่า แต้มเดียวแต้มเดียวอยู่ซั่นติ
ห้าแปดสามแม่นบ่
ครับ
อันห้าห้าห้าแปดเฮาเฮาเฮาเอาสี่แปดสามแม่นบ่มาห้าแปดสามแม่นบ่งวดอัน
ครับ อืมครับผม
อืม
งวดไตก็งวดอันโอ
ของล่างก็มีเนาะเลี้ยวล่อง
้ยน้องใหญ่เด้อว่าซั่น
ครับผม เอา
เฮาแบบว่าเฮาบ่มีผู้คิดซอยนะนาย
ครับผม
คันมาหาลูกเต้ามาหาสีคอซอยคิดซอยกันแน่ตัวนั้นมันมาใส่ตัวนี้มันมาใส่ให้ยิ่งป้งจักบาทก็สิม่วนถ้าดอกเดียวนี่
โอ้ย
คิดว่า
ผมว่าสินั่งเฮ็ดอยู่พอดีมีเซียนอ่าเซียนในสายมืด
อืม
เซียนในสายมืดเพิ่นให้สูตรมาพร้อมเพิ่นให้เลขมาเพิ่นผมจอบเพิ่นอยู่นี่สองสามงวดแล้วเพิ่นเข้าตลอดอยู่
เออ
อ่าบาดนี้งวดนี้เพิ่นให้ฮอดสูตรมาเพิ่นย่านบ่ลงให้เพิ่น
อืม
เพิ่นให้ฮอดสูตร เลขดับเพิ่นนี่บ่เคยพลาดเลยเลขดับนะแต่ว่าเป็นตัวเลขจับคู่ดับเด้
อืม เออ
อ่าเลขจับคู่สองตัวดับ
อืม
อ่าเพิ่นให้มาเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ผมยังบ่มีเวลาที่ได้
เอามาแม่แม่สิเฮ็ดให้
มานั่งเฮ็ดให้เอฟซี
เอามาแม่แม่สิลอกออกให้
เอามาจังไดอยู่เฮียนพุ่นไผสิได้เอามานำ
เอากับมือรุ่นพุ่นน่ะเนาะ
เออมื้อรุ่นเดี๋ยวสิเอามานำมาตัดใส่เลขใจนั่งเนาะเอาเลขเพิ่น
แมนแมน จังซั่น
บาดนี้ ว่าเพิ่นเลขเพิ่นน่ะเพิ่นให้มาแล้วเพิ่นให้สูตรมาพร้อมมีหยังเรียบร้อยเบิด
เออเอาสูตรมาให้แม่ก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเอามาแบ่งปันยายนั่งสูตร
แม่แม่สิอันเฮ็ดย้อนหลัง
เอาเขาอีหลีเอาเป็นตะเงิดอยู่ดิสูตรเฮ็ดง่ายๆน่ะ
เฮ็ดเขาย้อนหลังอืม
สูตรเฮ็ดง่ายๆเขาอีหลี
เอาของแม่ก็ ง่ายอยู่เดียวหรอกแค่หาตัวนึงเนาะตัดออกมานะ
อืม ครับ
มาบัดนี้ก็มาออกได้สี่ตัว
ครับ
ขั้นหกกับสองมามันก็มาสองตัวนี่
ครับ
สองตัวบนนี่
เดี๋ยวสิเอา
ขั้นหากับเก้ามามันก็มาหากับเก้า
เดี๋ยวสิเอาสูตร กับตัวเลขมาให้ยายนั่ง
แมน
เดี๋ยวสิมาสอนพร้อมเรียบร้อยว่าเพิ่นเฮ็ดจังได
จ้างก็บ่ได้สอนแฮงเจง
เนี่ย
เออเอามาโลดสิเฮ็ดเอา
โอ้ยก็ให้ข่อยสอนแน่ข่อยเป็นครูนำแน่ฮือ
<laughs>
อืม
สิมาสอนศาสตราจารย์จังไหนเนาะสู
โอ้ ข่อยก็เลยสิอดสิได้สอนยายนางจ้อยบัดนี้
ขณะบ่อดโอ้บ่สอนแล้ว
สิให้ข่อยว่าจังไดเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเนาะ
เออ
เออ
เออวางสั่นโลด
อืมเออเอามาให้เบิ่งบ่สอนดอกซั่นจะแม่นบ่อยากให้สอนเออ
เอามาเบิ่ง ข่อยนี่สิสอนเจ้าว่า
เออเออเออ
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวแม่สิเว้าหนึ่งฟังเว้าตลกข่อยฟังเนาะ
จากนั้นไปคิดว่า
อืม
อันครู่จบอันปริญญาตรีพุ่นล่ะมามามันเป็นครูเป็นครูเกนิงมา
ครับ ครับ
มานำกันกับเกนิงเพิ่นมากินข้าวกินน้ำอยู่นี่ล่ะ
ครับ
อันนี้แม่แม่ว่าซั่นว่าน่ะหนูเนี่ยอยากเว้าอยากเว้าดีภาษาอังกฤษว่าซั่นแต่ว่ามันบ่คล่องแม่ว่าซั่น
อืม ครับ
มาสอนให้หนูจักชั่วโมงแนวซั่นกระเทยน่ะ
ครับ
แม่ก็ได้ว่า ขั้นเว้าน่ะ แยกพูดแยกพี่คันเฮาถามว่าว่าจังไหนหรอโอ้ลืมว่างไหนก็หือแม่มึงตีเศร้าสอนเดี๋ยวนี้นะว่าซั่นว่าแม่ว่า
อืม เออ <laughs> เอาเอาลงซะบัดนี้เอาลงซะส่งสิปวดแขนแล้วล่ะเออ
เอาแล้วระบบาด
เอา
ปวดทะไรแขนน่ะ
เออ
เออ
เอาเอาลงซะบัดนี้ส่งสิปวดแขน
เดี๋ยวบาดนี้แม่สิเว้าฟังเด้อเขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่าดินี่
ข้าเจ้าว่า
เออแต่ว่าว่าแม่ว่ามีเก่าเลขบุญ
โอ
งวดนี้นะ
้
โอ้โอเลขล่างน่ะมีเก่าว่าสั่นจังว่าแม่เด่นเก่าไว้มื้อนี้เขาเจ้าว่าแปดก็มานี่แม่ว่าสั่นจังว่า
เอาว่ามาดู
เออ
แม่เฮ็ดสองหลักน่ะนี่นะ
ครับ
อืม
อันมามาเน้นสองแปดบัดนี้
ครับ
สองแปดนี่เขาเจ้าว่า มันมันไปเกี่ยวกับผู้เขาเจ้าเอาเลขมาให้ว่าสั่นเขาเจ้าว่าจังว่า
ครับผม
มากันเป็นล่างสองแปดคือสิสวยแค่ว่าซั่นเนาะ
ครับ
สองแปดแปดสอง
อืม
แต่ว่าคันออกออกจังสี่ดิเพราะว่าในโพจนาคมมันมีจังสั่นแม่นี่นะ
ครับ
มันมี นี่สองแปดมันบ่
อืม
วันศุกร์
อืม
นี่
สูตรเลขนี่มันก็ลบเบิดแล้วก็เขียนไว้ใหม่แหน่ตั้งแต่
เขียนจังไหนผู้บ่าวเถอะเดียวมาฝากมาแต่วันลุงคุณน่ะ
ฮะ บู๊ยก็เป็นแต่จะอ่อนแต่บันผู้บ่าววันนี้ไหมเอาฝาก
เอา เอาผู้บ่าวมาขายขนมเนาะ
บ่เอาตัวเลขมาฝากพร้อม
เนาะ อ๋อ
อืมอันนี้แม่อยากมักนะ
แน่นอนเลยผู้บ่าว
อืม
ว่าสั่นเดี๋ยวผมสิทายมาให้จักแต่มือหึงแล้วเนาะเขา
อืม เออ โอ
ขอบคุณครับขอ้
ทายนะ
ย
บคุณครับ
เจ้าสิว่าง
ลอกไว้ไหมเนี่ยมันลบเบิดแล้วตั้งแต่พระเจ้าเฮาหุ่นนะฮะ
เอาแม่บ่มี <laughs> แม่บ่มีเวลาไปเฮ็ดเนาะแม่แม่ก็เบิ่งของแม่อยู่จังซี่แล้ว
ครับผม
คันผู้ใดอยากได้ก็มาทายเอาแม่ว่าอันมาลง
อืม
YouTube น่ะพอตู้นึงอยู่พุ่นนะอยู่กรุงเทพพุ่นนะว่าทายมาให้ข่อยได้เด้อว่าซั่น
ว่า อืม
เล่าเสียเสียค่าเน็ตให้
บ่
เอาคือดีแท้ข่อยมุดน้ำหาอยู่กว่านี้แล้วว่าซั่น
อืม
เนาะ <laughs>
วนหน้ามา
ว่าปวดหัวเดียวเนาะ
มาโพดมาโพดแต่บัดนี้ติ
ตีวันอันเห็นรูปข่อยอยู่ในนั่นนะว่าซั่นอายุเท่าไรแล้วว่าซั่นโอ้ยห้องสิแปดสิบมันอย่ามาตัววัน
เออ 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 เออเออ
ตายอยู่หันตัวเดี๋ยวแม่งเบิ่งคันแม่นเฮาได้ได้อันนั้นนะแม่ได้บำรุงร่างกายเฮาน่ะเนาะคือสิดีอยากบำรุงอยู่ดีนายมันก็บ่ยากดีแนวบำรุงน่ะมีขี้มินขึ้น
ครับผม อืม
เฮามาฝนแล้วก็ใส่บักขามโพกไว้ยามมื้อแลงน่ะ
พวกผิวพรรณเน่าเนี่ย
เออเออ
บ่
แต่กี้แม่เฮ็ดอยู่แล้วเดี๋ยวนี้มันหายากแม่เด้อบ่ได้เฮ็ด
ขี้มินขึ้นเป็นไหนฮะ
ไว้มันขึ้นโจดโลดขึ้นจากดินค่าพี่
ขี้มินขึ้นนะ
เออมันขึ้นจากดินน่ะเงามันอยู่พี่มันขึ้นโจดโลดอยู่
เอาหัวมันบ่หรือเอาเอา
เออหักเอาหัวมันนี่มา
ทั้งในน่ะ
เออ
เนี่ยคือว่าเอาตัวมันขึ้นฉัน
เอาสิเอามันขึ้นเอามันขึ้นมานี่เราเอามันขึ้นมานี่
เอาส่วนที่ขึ้นมานี่บ่
เออวันนี้เฮาก็มาฝนใส่บักขามเปียกบัดนี้นาย
โอ้ บ่ อืม
โอ้ยอยากได้อยู่ดิแต่ว่าโอ้ยเนาะคือไก่พวก
มันมันมีอยู่ใส่ฮะ
อยู่อันน้ำบ้านเฮาที่เป็นบ้านเก่าๆคือจัง คือจังเดี๋ยวสิบ้านเฮานี่บ้านแพงสีนี่สิอยู่ทั้งอยู่ทั้งเฮียนพ่อตู้สุกไปทั้ง
ครับ มันบ่ได้ปลูกก็มีบ่
บ่หลาเพิ่นก็มาปลูกไว้
บ่เอามาปลูกไว้เฮาไปขอเอาจิ
เออไปขอเอา
เอามาผสมมีหยังเนี่ย
มีบักขามเปียกเท่านั้น
มะขามเปียกกับขี้มินขึ้นนี่โอ้ข่อยคือขึ้นยากข่อยสิรอเที่ยวมาบานนี่
เท่านี้ อีหลีตัวนายลองบ่เฮ็ดเบิ่งเด้อเอาเกียร์ใส่จังน้อยพร้อม
บ่ บ่ผิวพรรณดีรถบ่แม่
นะผิวพรรณนะเฮานี่สิใสเลยแล้ว
โอ้ผิวดีๆรถคันอยากฟังเพลงไหนเฮาผิวรถบานนี่ผิวดีหลาย
แมน
<laughs> เออเอา
อ่ะ
อันนี้ก็ถือว่าบอกอ่ามาเมื่อนี้ได้ ได้ไอ้สรรพคุณตัวยาไปสองชนิด
ครับผม
เนาะ
ครับ
มาหายายนาง
ครับ
แน่นว่า
ครับ
ก็อายุวัฒนะแล้วก็อ่าสมุนไพรรักษาผิวพรรณ
ครับผม
แม่สิเฮ็ดดอกเอามาก็ยังว่าเอาเขี้ยของห่อมาแม่สิตำ
ให้
นี่
ปั้นเป็นลูกก่อนแล้วสิแบ่งไปให้ใส่ก็ยังว่า
อืม
สันดีอยู่นี่แม่ว่าน่ะ
เอ้า บัดนี้ก็สิรบกวนยายนางซ้ำนี่ตัวว่าเพื่อนตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้แล้วเนาะเดี๋ยวจ้อมือจ้อเว้นสิมาคัดเอาสองตัวแข็งๆเนาะเนาะแม่เนาะ
หั่นล่ะ แมนแมนหรือสิคาดก้อนโลดก็ได้ก็ยังว่า
เออ โอ้ยอย่าฟ้าวคาดสอบเงเอาให้มันจังๆเนี่ยเอาให้มันถือรวดนะ
เอาจังโพดทะเลงวนนี่น่ะนาย
บุ้ย
ทะเลก็ยังว่า
บ่
หกหนึ่งกับ แปดสองนะ
ว่านี่จังคัก
จังคักปานเนี้ย
บ่ถือว่านี่บ่ถือจักเทีย
แมน
โอ
สิไป้บวชพร้อมเหรอบุ
ย เออ
โอ้ยไปบวชยังไงน่ะ
กันบ่ถือว่านี่ที่โอ้ยมันแปลว่ายายนางมั่นใจหลายกว่านี้เนาะ
มันใจหกหนึ่งมันใจอีหลีอีหรอง้วดนี้
มั่นใจ โอ มั่นใจหกหนึ่ง
อืม
เนาะสามหกหนึ่งนี่เนาะแม่เนาะ
แมน
อืมมั่นใจยี่สามหกหนึ่งป้า
โอ้
อืม
ด
ยก็ยังว่าตัวแม่ว่าน่ะ
จนศิลาไปบวชเลยเนาะกัน
อืม
อืม
บ่ถึงวันนี้แล้วว่า
อืมเออเอา
อ๋อ
ชัดเจนครับพ่อพี่น้องครับ
จึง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 
วันนี้ก็สิรบกวนแม่นางซ้ำนี่ต้นตัวเดี๋ยวสิหามาให้ดอกสมุนไพรไอ้เกี้ยบอระเพ็ดนะ
อืม
ครับ
เกี้ยบ่ฮ้อนะ
เอาใส่ถุงปุ๋ยไว้ในรถหลายมื้อมันก็บ่เป็นหยังนี่หรอกนาย
โอ้ยก็ เขาเขามาสิให้หลายปานนั้นก็สิขอเขาก็สิได้ว่างว่าสองว่านี่ต้นตัวเนาะบ่แม่นของเฮาปลูกไว้เดี๋ยวสิไปเอาของเขาเจ้าเป็นถุงปุ๋ยบัดนี้
เนาะ โอ้ยเนาะ ย่อยย่ำยางอยู่กับปาดเอาปาดเอาใส่ถุงปุ๋ยรถแล้ว
เออ เออ มันย่อยอยู่มันหังของเขาเจ้ามันบ่แม่นของเฮาเฮา
โอ้ยแพงแท้บ่ว่าซั่นขอจักกิโลแนว
มันกับเขาเจ้าบ่แพงดอกเขาเจ้าก็สิว่าเอาโลดอยากได้น่ะเขาเจ้าสิว่าจังซี่ล่ะแต่ว่าบัดเฮาเอาหลายปฏิจริงตาเบิ่งเฮาอยู่ดิ
<laughs> แม่นอยู่แม่นแม่น
เนาะ
ก็แม่นน่ะเนาะ
อืม แน่มันว่าขอมันคือว่าเอาหลายแต่ว่าเจ้าของปลูกไว้มันสิว่าดิ
เออ เออ เบาควบนี่โลดเนาะ
เออเออ เอาเอาสั่นตอนนั้นแม่เนาะ
จ้าจ้าเอาขอบคุณค่ะขอบคุณคอยรวยคอยรวยเด้อโศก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 หัวุเข่างวดนี่
เอาขอบคุณแม่นั่งหลาย ๆ ครับผมครับสวัสดีครับ สาธุสาธ
เข่า สองหกหนึ่งว่าสันสิได้เฮ่เอาเมื่อนั่นเนาะเดี๋ยวเมื่อนั่นมันกับเข่าเทนี่เนาะเด็กคอยนะอัน
ครับผม ครับ
อันสามแปดมันบอกเข่าทั้งล่างทั้งบนมันบอก
ครับ ครับ
คอยฝากลูกเคยไปซื้อมานี่เลขออกแล้วคอยฟ้อนอยู่นี่ล่ะ
อืม
<laughs> มาแล้วเอาบินซื้อว่าได้ดิวันโอ้
อืม
ยเสียความรู้สึกเออ
บ้านเจ้าของถือเรียก จนฟ้อน
เออ
บ่ได้แท้ว่าซื้อบ่ได้
เออบาทบ่บอกเฮานี่บ่บอกเฮาว่าซื้อบ่ได้เด้อยายเด็กก็บ่ว่าเนาะเนี่ย
เออ อืม โอ้